นักวิจัยปรับปรุงแบตเตอรี่ซัลเฟอร์สำเร็จเก็บพลังงานได้ สองถึงห้า เท่าชาร์จได้ถึง สองพัน ไซเคิลนักวิจัย ที่มหาวิทยาลัยโมนาชประเทศออสเตรเลียนำโดยศาสตราจารย์แมทธิวฮิลดอเด็กไม้แต่คูอกเตอร์ M A H D O K H T S H A I B A N I และศาสตราจารย์แมน็อก M A J U M B E R ทำการปรับปรุงแผ่นคั่นสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์ได้สำเร็จ โดยทำให้การถ่ายโอนลิเธียมไอออนทำได้ดีขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพรวมถึงอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ศาสตราจารย์แมทธิวฮิลระบุว่าการใช้แผ่นคั่นแบบ N A N O P O R O U S I N T E R L A Y E R ทำให้ส่งผ่านลิเธียมได้เร็วขึ้น ส่งผลให้การชาร์จ และปล่อยกระแสทำได้เร็วขึ้น และแก้ปัญหาเดิมที่ทำให้แบตเตอรี่ชนิดนี้มีอายุสั้น โดยทำให้สารโพลีซัลไฟด์ที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมี และทำให้อายุการใช้งานสั้นลงเดินทางระหว่างแอโนดและแคโทดไม่ได้ ภาพพิกเซเบ แบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์มีความหนาแน่นของพลังงานมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนราว สองถึงห้า เท่า และการปรับปรุงนี้อาจทำให้รอบชาร์จของแบตเตอรี่นี้เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สองพัน ไซเคิลโดยประสิทธิภาพ ไม่ด้อยลงเทียบกับมือถือยุคปัจจุบันที่ชาร์จได้ราว ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ไซเคิลก่อนเสื่อมสภาพ นอกจากนี้แบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์ยังไม่ต้องใช้ส่วนประกอบของแร่หายากเช่นโคบอลต์นิกเกิลและแมงกานีสแบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไปทำให้แบตเตอรี่นี้ดูจะมีอนาคตในการใช้งานจริงแบบผลิตจำนวนมากในอนาคต อ่านบทคัดย่อของงานวิจัยได้ที่นี่ ที่มา Royal Society of Chemistry V I A R E N E W E C O N O M Y.